ก็อยู่กับรายการฮบผักฮบคุงเอ้ย HopekungHopepa TV ฮะด้านก็
สวัสดีครับ ผมแฟตแบร์เกมเมอร์
แต่แม่งไม่โหลด skill อ่ะไอ้ skin อ่ะแสด
เอ้า
ส่วนผมก็หาของได้แล้ว
เกียดโหลด เดี๋ยวค่อยโหลด
อ่ะก็เป็นแค่
เดี๋ยวค่อยโหลดนะ คลิปต่อไปกูค่อยโหลด
อีเกาะวัวเน่าๆนะฮะ และบ้านนี่แม่งก็ปรับปรุงใหม่นะฮะ
บ้านปรับปรุงใหม่จากรอบที่แล้วโดน creeper เบิ่มเกือบตาย
เออ ใช่ครับ แม่งปรับปรุงใหม่ได้อย่างสวยงาม
โคตรสวยงามเลยอะ
อย่างน้อยก็อยู่ได้แล้วกันละอีดอก
ไม่ กูบอกว่าโคตรสวยงามจริงๆเด้
โอเค งั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรดี
กูได้คนแกะฟรี
มึงกูมีเตียงให้มึงแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มีเตียง4เตียงนะฮะ
เออ
ให้3เตียง
สามเตียงครับ คอยรองรับคุณโฟกคุงด้วยฮะ
โฟก Channel ฮะ แต่โฟก Channel ยังไม่มา
โฟกคุง Channel ยังไม่มา
ยังไม่มาถึงงานเทศกาลอันงี่เง่าของพวกเรา
งี่เง่า
งี่เง่า
มึงว่างานเทศกาลงี่เง่า
ห้อยงี่เง่า
โอ้โหเยี่ยม กูติดสถานะอันนี้เพราะกูกินเนื้อไก่ สด
สมจ้า
กูสมเหรอ
เอ้ยอย่า มึงมาเอาของในบ้าน
เอ้ย กูรอกูให้กูหายติดสถานะก่อนเถอะ
วันนี้เรามาตะลุยมอนกันใช่ไหมพวก
เออ กูจะมาตะลุยมอน กูขี้เกียจเล่นแบบ Minecraft แบบเก่าๆแล้ว
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้เราจะมาตะลุยมอนอันโง่เง่ากัน ส่วนเราก็จะได้ดีหรือว่าตายไม่ดีไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่รู้อ่ะแต่ โอเค
แต่ตอนนี้ขีดอาหารกูลดอ่ะ
กินอาหารเหลือ3เนี่ยมึงจะพูดได้ไหม เตรียมอาหาร
มึงมาเอาอาหารไว้
ไม่เป็นไร กูจะทำเอง
กูมีนี่โคตรเยอะเลย เพราะกูเพิ่งหาของเอง ไอ้สัตว์มึงจะทำตามที่กูบอกหรือไม่
จะเผาชาโค
วันนี้ฮะ
กูจะทำชาโค
วันนี้นะฮะเราก็จะมาต่อเติมบ้านชั้น2ต่อใช่ไหม บวกกับตะลุยมอนเนาะ
แล้วแต่เด้อ เดี๋ยวกูจะตามไป กูจะติดท็อตไว้ทั่วๆบ้านด้วย
กูมีโค16อัน
16 อันนะ มันจะพอแล้วนั่นน่ะ
พอดีครับ จะเหลือไว้พ่อมึงดิ
เออ แล้วแต่มึง
กวนตีนแล้วมึง
โอ้ย มึงอย่ามาโดโคกูนะ อย่ามาโดโคกูนะ
ใครจะไปโด ไอ้ของโคกากาก
ชาโคเนี่ยนะ อย่างน้อยมันก็ใช้ได้แหละ
นะ เอา pickaxe ล่ะ เคหา pickaxe ให้กูหน่อยโอเค pickaxe จะอยู่นี่ละ
เรียบร้อย กูเผาเนื้ออยู่
นะฮะ
ผมจะแดก2ชิ้น ส่วนอีก2ชิ้นเอาไว้แดกตอนกลางคืน
ขุดเช เดี๋ยวแป๊บ 8:40นะฮะ แล้วก็อาจจะวันนี้อาจจะแค่นิดเดียวแป๊บเดียว
อาจจะแค่จนถึง
โอเค
สัก 8:50 เนาะตกเนาะคุณฮบอ่ะ คุณฮบคงไม่สบายนะครับคงไม่มา
เขาโง่อะพ่องอะ
คุณฮบคุณอุตส่าห์รูทเครื่องให้คุณทำอะไรให้คุณได้คุณแคสเกม มึงไปด่าเขาโง่
อะไรผมยังไม่ได้ด่าเหี้ยอะไรเลย
ไม่ได้ด่าเชี่ยอะไรเลยเนาะ
ไอ้หานี่แม่งก็ด่วนสรุปอยู่นั่นแหละศาสตร์ นี่เคนายไปขุดทรายให้ฉันหน่อย
ขุดทรายเหี้ยอะไรล่ะอ๋อ
ขุดทรายเอามาทำบล็อกอะ
ลูกธนูขุดทราย มันจะขุดตรงนี้
กวนตีนแล้วมึง
ฐานตรงนี้ ก็มันจริง
ไอ้บื้อนี่ เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่แม่งไม่สนุกสักเท่าไหร่แล้วก็
ไม่ค่อยสนุก
จะขอลงเอยเลยว่าคลิปไอ้เกมรถแข่งอะแอฟแฟนอะครับ แม่งผมขี้เกียจอัปเดตแต่ผมก็ยังไม่ลบฮะเดี๋ยว
ยังไม่ล้มเลิกใช่ไหม
ใช่
โอเค แดกเนื้อแป๊บนึง
กวนตีนว่ะ
วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวแม่งโดนมอนแดก
แดกมึงอะสมมึง เออชิด ผมขอไม่ทำเป็นบันไดธรรมดาแล้วขอทำเป็นบันไดบล็อกเลยแล้วกัน
ทำไปเลย ยังไงผมก็ขึ้นได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรฮะในเมื่อกระจกกูมีเยอะกูสร้างบ้านด้วยกระจกเลยนี่แหละ
ชั้นบนเอาเป็นสกายอันนี้เลยเหรอ
จะ สกายรีพอร์ตเกี่ยวเฮียอะไรมิเศษ
ก็มันจริง
ก็สกายรีพอร์ตนะ กระจกกูเยอะอะ
เรียบร้อย
แม่งผมโคตรไม่ชอบดราก้อนบูชแนลเลยฮะ
ได้มา 30 กว่าอันจะเอาไหมคุณโฮปะ
อะไรนะ
กูได้มา30กว่าอันมึงจะเอาไหม
เอาดิครับ
เอากูใจร้อน
จะเหลือไว้พ่อมึงอ่ะอันมึงติด ทำเป็นบล็อกมึงทำเป็นบล็อก
ฮะทำเป็นบล็อก stone เหรอ โอเค
เสร็จแล้วก็เอามาปักมาเอ้ยไม่ได้ปักดิติดไว้แถวนี้ นะ
เอามาติดไว้แถวไหน
ก็แถวที่มันเหลือไงอีโดกไอ้สมองกลวง
มึงด่าใครสมองกู
ก็มึงไง แล้วคิดว่ากูคุยกับใคร อีดอก
ด่า กูไม่สน I don't care ทุยมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับโฟเซน
อะไรนะ
เอาหมดแล้ว เดี๋ยวกูไปเอาใหม่แป๊บ
มันต้องแบบนี้
ไปเอา
อันนา
พ่อไต
อี ยะ
พ่อมึงไตเหี้ย
อะไรพ่อใครไม่มีไตล่ะครับ พูดอะไรแปลกๆ
หวนกูเปลี่ยนคำแป๊บพ่อมึงตาย
แล้วพ่อแม่มึงไม่ตายเหรอสัตว์
อ้าวหาเรื่องมึง
นะ นี่คือชั้นบนของผม ผมก็จะนอนกับ แฟตแบ็กเกมเมอร์ ส่วน แล้วผมก็จะย้ายเตียงพวก เชี่ยคุง Channel
อะไรเชี่ยโฟกคุง Channel
ลืมชื่อว่าชื่อว่าเชี่ยคุง Channel
โอ้ยมันจะครับแล้วมันจะครับแล้ว
ข้ามก็เรื่องของมันเสสัตว์
โอ้ยเชี่ยแม่งเครื่องกระตุกอะลืมล้างเครื่องแน่เลย เอาตะเกือบตกลงไปใส่กระตะบองเพชร
แต่บางเพชรตึงตึงตึง
พวกเรายอดมนุษย์
เกี่ยวไหม3 บาท 50ที่2 บาท 50 ทุย
3 บาท 50คนไม่เต็ม4 บาทจบ
ว่ะ
คนไม่เต็ม4 บาท
ไม่เต็ม1 บาทต่างหากละสัตว์
ก็มันเป็น3 บาท 50อ่ะ ไม่เต็ม4 บาท กูก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดยังไงละ ขุดไปเยอะๆขุดไปเยอะๆ
ทางดีไซน์ฮะวันนี้
เรียบร้อยกูได้มากูจะครับ
ครับพี่อะไร
ก็ sandstone block
ว่าเราเนี่ยมัน
โอ้มันค่ำแล้วกูจะไปจัดการบ้านให้ต่อให้หน่อยนะกูจะ craft ท็อตด้วยนะ
ได้เลย
ครับไปติดบนบ้าน
ใช่ไอ้ปือไอ้ปรือบือบือไอ้ปรือบือบือไอ้บือไอ้บือไอ้บือ
มึงด่า
ก็ด่ามึงไง
ตายกูเหลืออีก2 บล็อกเอามาเร็วๆเอามาเร็วๆมึงเอามาเร็วๆมันเหลืออีก2
กูเหลือ3 บล็อก
บล็อกที่ต้องให้ต่อ1 2 3 4เรียบร้อยกูได้ท็อต16 อัน ปักไว้ตรงนี้
ปากไว้เลย
ปักไว้ตรงนี้เรียบร้อย มึงติดกระจกเร็วๆ
มึงก็
โอเคเสร็จแล้วครับ
ไม่อะเราต้องทำหลังคาต่อเนาะโน
หลังคา โอเค ค่อยไปหาพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้นอนก่อน
กูจะเซฟจุดเกิดแล้วนี่
เซฟจุดนอนแต่ยังไม่นอนนะ ไหนบอกแล้วไง ล่ามอน
หมอนกูเซฟจุดเกิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเล็บเก็บ
กูไป
กูไป
ละ วันนี้เราจะ ไปกันเลย
เดี๋ยวกูเตรียมอาหาร
มึงรีบเก็บเร็วๆ
กูเอาหมูมึงมาเอาเนื้อวัว
กูมีเนื้ออยู่แล้วกูปักท็อตไว้รอบๆบริเวณเผื่อมอนเข้าใกล้เขต กูปักท็อต
ซอมบี้ตามมึงอะ
ปักท็อต
Enderman
Enderman ระวัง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 
Enderman อุ้ยได้แครอทด้วย
เฮ้ยกูเจอ Enderboy Gamer ด้วย อุ้ย caster ที่อันดับไม่ค่อยดังโอ้
ดังกว่ามึงแล้วการสัตว์
เหี้ยก็อันนี้คลิปแรกกูอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้ได้แครอทว่ะโคตรโชคดี
เอาไปปลูกไป
โอ้โห Enderman อะไรจะเต็มทะเลทรายขนาดนี้
Enderman แม่งเต็มทะเลทรายเลยอ่ะโคตรเกลียดอ่ะ
แต่ถ้าซอมบี้เต็มนี่กูยังพอรับไหว skele เต็มกูนี่ไม่ชอบ
เต็ม skele เต็มกูก็ไม่ค่อยชอบ spider เต็มกูชอบเพราะกูจะได้ใยแมงมุมแต่อันนี้ Enderman เต็ม กูโคตร
ไอ้เหี้ยกูก้มหน้าก่อนระหว่างกูแดก
มึงกลัวมันว้ามาหาหน้ามึงใช่ไหม
เออแล้วมันก็จะเกลียดเอาเวบีระคุเวเกโบ
โอ้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับไมลี่ไซรัส
ทุย อะไรอะไซลับมึงอยากแดกเหรอเดี๋ยวกูจัดให้
ไมลี่ไซรัสสัตว์
อะไรอะอยากแดกไอติมไซลับนี่ให้
มึงจะตีกูทำไม
ก็ไอติมไซลับไงมึง
ไอติมไซรัปพ่อมึงโอ๊ย Enderman
กูไปล่า creeper ก่อน
เดินตามกูมาช่วยกูด้วย
มาเลย
ระวังปุ๊บ ระเบิดใส่ Enderman
สมมึง
กูถอยหลังกู moonwalk ตื่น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 
มึงไม่ใช่จัสตินบีเบอร์
ตื่นตื่นตื่น
JB มัน JB กูเกลียด JB
โอ้ย Enderman
ก้มหน้าก่อน
กูขี้เกียจก้มกูจะถือดาบไปด้วยก้มไปด้วย
พี่ครับ อุ้ยอู้หูเฉียดตัวกู
เมื่อกี้มึงคิดว่ามันไม่เฉียดตัวกูหรือไง
อุ้ยกูเจอ skele กับ creeper ได้เลยกูจะล้างแค้นตอนที่มึงทำบ้านกู
skill กับ
มา
พี่น้องมึงทำบ้านกูใช่ไหม
นั่นไงโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยอ
ปืนกลเหรอมึงกล
ยอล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 อไอ
โอ้ยไอ้เหี้ย กูรอเลือดรีฟูก่อน
โคขุน มึงมาเป็นโคขุนคนยังทำให้กู
คนโง่ดำ
โคน ไปตายเป็น spider ไปตายเกิดใหม่ไป เรียบร้อยกูได้ตะ spider eye มา จมน้ำจมน้ำช่วยกูด้วย มึงขุดบล็อกมาช่วยกูหน่อย เร็วๆไอ้เหี้ยโอปา
นี่ มันหล่นลงไปแล้ว เดี๋ยวกูจะคุ้มกันให้ซอมบี้ ซอมบี้
ตุ๊ดไอ้
นี่มันไม่ตีกูอ่ะมันตีมึง
วุ้ยตุ๊ด
ตีมึงเมื่อกี้กูเห็นแบบ มึงกระโดดแต่เฮ้ยซอมบี้อยู่แถวบ้านชิบหายไป
creeper ต่างหากไอ้สัส
เออว่ะ จำผิด ตาย
เรียบร้อยตายไปซะกูจะเอาใยแมงมุมมาทำเบ็ดตกปลา
เวลกูเวล6แล้วนะครับ
กูจะเอาใยแมงมุมมาทำเบ็ดตกปลาขึ้นมา spider
นี่เดี๋ยว คลิปนี้เปลี่ยนจากล่ามอนเป็นล่าร้าย creeper ทุกตัวดีกว่า
ล่าท้า creeper
ในทะเลทราย
การแก้แค้นของโฮปะ
ไอ้เชี่ยแม่ง creeper อยู่บนภูเขาทราย
ล้างเผ่าพันธุ์ creeper
ไอ้เหี้ย creeper 3ตัวกับซอมบี้1ตัวไอ้เหี้ย ไม่เผ่าพันธุ์ creeper จริงๆ
มึงอยู่ไหนของมึง
กูอยู่บนภูเขาหลังบ้าน
ภูเขาหลังบ้าน กำลังจะมา
ซอม creeper 2ตัว
ตายหาตายหาตายหา
โอเคมันฆ่ากันเอง
มันฆ่ากันเอง ซอมบี้ระวังซอมบี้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  ระวังซอมบี้ ซอมบี้ NPC ด้วยนะนั่นน่ะ
ของกูซอมบี้ธรรมดา
ซอมบี้ NPC มันตีมึงสัตว์
มันไม่ได้ตีกู
มันกำลังจะไปตีมึง โอเคกลับบ้านกัน
เออวะ เฮ้ยไม่เจอ creeper อีกไอ้เหี้ยอิลูมิ เฮ้ยเดี๋ยว
ระวัง
ตอนนี้อยู่บนภูเขากูเจอ creeper 3ตัวเท่ากับมุมของอิลูมินาติ
เมื่อกี้
หรือว่านี่คืออิลูมินาติดึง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 
เมื่อกี้แม่งกับปูย่าใส่กูปูย่า
เอาจริงๆนะบนตอนที่กูเดินขึ้นไปเห็น creeper ตัวหนึ่งขึ้นไปแม่งเจอ creeper 3ตัว
2 นาที
อ่ะนะครบ
เดี๋ยวเราจะจากลากันไปแล้วนะครับก็
ครับ
ขอบคุณที่รับชม
ครับ
วันนี้หนักมากกดแชร์กดไลค์กด
อ่าฮะ
Subscribe ถ้าคุณชอบ
อย่าลืมกดติดตามช่องผมกับไอ้เหี้ยนี่ด้วยนะครับ
บอก
บาย